วันนี้เราจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวย่านลาดพร้าว 122 ที่เปิดมานานแล้วกว่า 30 ปี นี่ค่ะทุกคนหมูแดง
น้ำซุปใส่ถุง
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาหาของอร่อยๆทานกันนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ลาดพร้าว 122 แยก 25 เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่เราจะพาทุกคนมาทานนะคะ แล้วเขาเปิดมานานนะคะทุกคนอายุประมาณเกือบ30 ปี รู้สึกว่าทานแล้วรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็อยากจะพาเพื่อนๆมาทานนะก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกคือทุกคนเป็นก๋วยเตี๋ยวรถเข็นนั่นเอง ซึ่งแบบหาทานได้ยากมากแล้วตอนนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็คือบอกได้เลยว่าร้านเขาอร่อยจริงถึงไม่งั้นไม่อยู่มาถึงนานถึง 30 ปีนะคะทุกคนเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมาลาดพร้าว 122 ลองแวะเข้ามาทานได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำนะคะว่าเป็นร้านไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนอยู่ตรงนี้เองจะบอกได้เลยว่าแบบร้านเขาขายดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็อีกอย่างคือแบบขายมานานแล้วด้วย บอกได้เลยว่าคือแบบหมูแดงคือน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ signature คือหมูแดงทุกคนดูสิ แบบนี้เลย คือน่าทานมากๆนี่ เพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมานะคะ แวะได้เลยนะคะ ทุกคนเปิดทุกวันหรือเปล่าคะลุง
ไม่เดินไปทุกวันนะถ้ามันได้เหนื่อยก็หยุด
เหนื่อยวันไหนก็หยุดนะคะทุกคน <laughs> ใครโชคดีหน่อยก็มาเจอก็เจอนะครับ นี่น้ำซุปข้นๆอย่างนี้คือทุกคนคือน่าทานมากๆและอย่างคือทุกคนดูหมูแดงดิ นี่เป็นชิ้นแบบนี้เลย โอ้โหน่าทานมากๆคือแบบยิ่งแทรกมันนะทุกคนดูดิ นี่ค่ะทุกคนกากหมูเจียวดู โอ้โห น่าทานมากๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่อย่างนี้เลย คลุกกับแบบโอ้โหดูสิ น่าทานมาก นี่ค่ะทุกคนเราสั่งเป็นบะหมี่แห้งไปนะคะเราจะให้เพื่อนๆดูว่าแบบน่าทานแค่ไหน นี่เตรียมชามมาเองเลยจ้านี่ เพื่อนๆจะได้เห็นนะคะ ว่ามันน่าทานยังไง ดูภายในซอยก็มีหลายร้านนะคะทุกคนเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมาก็แวะมาทานได้ก็มีทั้งร้านขายข้าวนะคะ ทุกคนแล้วก็ร้านผลไม้อย่างนี้ก็มี นี่ นี่ใส่กากหมูเจียวเนี่ยโอ้โห ดูทุกคนน่าทานมากๆ นี่ค่ะทุกคนหมูแดง
เอาซุปใส่ถุง
นี่นะคะทุกคนคือใครอยากทานคือแวะมาได้นะคะทุกคนจะมีราคา40บาทธรรมดานะคะแล้วก็50บาทพิเศษ ดูหมูแดงเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนเต็มปากเต็มคำมาก นี่จ้าเดี๋ยวมาทานให้เพื่อนๆดูนะคะ จะขอปรุงก่อนนะคะเครื่องปรุงก็ปกติเลยก็มีเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนก็จะมีพริกป่น ก็จะมีถั่วป่นนี่ชอบมากๆเลยคือถั่วป่นคือลุงหอมมาก นี่แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยค่ะทุกคนก็คือพริกเผานี่ อย่างนี้เลย นี่ น่าทานมากน้ำตาลนิดหน่อยนี่ แล้วก็น้ำส้มสายชูแบบนี้มาก แบบนี้เราชอบมากๆเลยนะคะทุกคนคือแบบโอ้โห ได้พริกเต็มปากเต็มคำนี่ก็ได้พริกไปด้วยคือเป็นเครื่องปรุงนะคะทุกคน นี่เลยน้ำส้ม เข้มข้นมากๆ นี่ นี่ทุกคนสีสันน่าทานมากๆนี่ค่ะทุกคนเป็นบะหมี่แห้งนะคะก็จะ แบบนี้เลยน่าทานมากๆแล้วก็มีเกี๊ยวน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะทานก็แนะนำเลยค่ะทุกคนร้านเปิดตั้งแต่ 10:30 นจนถึงบ่าย 3นะผ่านมาได้นะคะทุกคนผ่านมาก็แนะนำนะคะทุกคนลองแวะทานดูค่ะน่าทานมาก เราจะชิมให้ดูอากาศตอนนี้ก็ร้อนๆเลยค่ะ นี่อย่างนี้เลย คือน่าทานมากๆค่ะทุกคน ใครแวะมาก็อย่าลืมนะคะทุกคนลองมาทานดูนะ นี่ เข้มข้นมาก นี่ พลาดไม่ได้นะคะทุกคนคือใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเหมือนเราเนี่ยคือแบบแนะนำเลยค่ะ อย่างนี้เลย ร้อนค่ะทุกคนตอนเนี้ย นี่อย่างนี้เลย อร่อย นี่ นี่ หมูแดงนะคะทุกคนแล้วก็ลูกชิ้น กินอ่ะ หมูแดงค่ะ เน้นๆแบบนี้เลย ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ อร่อย นี่ กากหมูค่ะทุกคน เจียวแบบใหม่ๆอย่างนี้เลย นี่ กรอบดีมาก อร่อย เดี๋ยวยังไงขอตัวไปทานก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนร้านก๋วยเตี๋ยวลุงนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ อพาร์ตเมนต์นะคะ KS Apartment นะคะ ทุกคนอยู่ตรงนี้เลย ตรงลาดพร้าว 122 แยก 25 นะคะ ทุกคนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทานนะคะ แวะเข้ามาได้นะคะ ลุงจะขายทุกวันนะคะ ทุกคนแต่วันไหนบางทีถ้าลุงเหนื่อยก็อาจจะไม่ได้ขายนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่แวะมาก็ถ้าโชคดีก็อาจจะได้เจอนะคะ ทุกคน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกคนก็ใครที่อยู่แถวนี้นะคะ อยากจะทานก็แนะนำนะคะ ก็แวะมาได้นะคะ ทุกคนร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งจนถึง 3 โมงนะคะ แล้วก็เปิดทุกวัน ถ้าวันไหนมาก็อาจจะเจอบ้างหรือไม่เจอก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกคนบางทีคือวันไหนคือลุงเหนื่อยก็อาจจะไม่ได้ขายนะคะ ก็มีทั้งบะหมี่เกี๊ยวนะคะ ทุกคนมีทั้งบะหมี่น้ำนะคะ แล้วก็ มีหลายเส้นมากๆนะคะ ทุกคนไม่ว่าเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็คือใครชอบทานแบบไหนก็มาดูนะคะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับ EP นี้นะคะ ทุกคนก็ขอบคุณการติดตามรับชมแล้วก็มาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ทุกคนก็อย่าลืมติดตามฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะลาดพร้าว 122 แยก 25 นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนก็ฝากร้านลุงไว้ด้วยนะคะ และอีกอย่างคือพลาดไม่ได้เลยจริงๆ ก็คือแบบหมูแดงคือดีมากๆค่ะทุกคนฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย นี่ทุกคนดูค่ะเข้มข้นมากๆ คือสีสันน่าทานมากเลยอ่ะ นี่ค่ะทุกคนหมูแดง
น้ำซุปใส่ถุง
นี่นะคะ ทุกคนเพื่อนๆคนไหนที่ขี่รถเข้ามาตรงภายในซอยนะคะ แล้วก็จะมีแยกตรงนี้นะครับ ก็สามารถเดินหรือว่าขับรถเข้าไปได้เลยนะครับร้านลุงจะอยู่ตรงข้างหน้าหอนะคะ ทุกคน SK Apartment นะคะ